เดี๋ยวผมจะให้ดูครอบครัวถั่วส้วมนะผม <laughs> อ่ะครอบครัวสกิบิดี้ ตรงนี้เลย ครอบครัวส กิบิดี้นะผม
Spaghetti toilette.
จะเอาเจ้าถั่วส้วม ถั่วส้วมตัวเมียแล้วกัน <laughs> ถั่วส้วมตัวเมียมาไว้ตรงนี้นะผม จึ๊บนี่ถั่วส้วมตัวเมียแล้วก็
Dinosauro.
ถั่วส้วมตัวผู้ <laughs> ตัวนี้เลยตัวผู้
La secret combinazione.
นี่เอามาไว้บ้านตรงนี้เลย ถั่วส้วมตัวผู้ เจอเด้อปึ๊บปึ๊บนี่มีสองตัวแล้วมีตัวผู้ตัวเมียแล้ว ต้องมีลูกของมันนะผมลูกของมันนี่ตรงนี้เลย นี่ลูกของมันนะผมโอ้โหตัวนี้ประมาณ600 ล้าน <laughs> โคตรโหด
Lo spaghettis.
ลอสปาเกตตีไปอยู่กับพ่อและแม่ของมันจึ๊บนี่ครบถ้วนเรียบร้อยนี่เป็นครอบครัวถั่วส้วม <laughs> รู้สึกว่าผมจะมี ถั่วส้วมจิ๋วที่เป็นสีดำๆนะนี่ตัวนี้ตัวนี้ <laughs> ถั่วส้วมจิ๋วที่เป็นตัวดำๆครับผม
Lo spaghettis.
ลอสปาเกตตีแบบหยินหยางนะเดี๋ยวไปเทียบกันว่าตัวเมื่อกี้กับตัวนี้ตัวไหนโหดนะครับผม จึ๊บนี่ตัวนี้ประมาณ600 ล้าน ตัวนี้500 ล้านโอ้โห ไอ้สองตัวนี้โคตรโหดนะผม